สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่10ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมังกรก็คือแพะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี ซื่อตรงและเป็นนักปฏิบัติด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากพวกเขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับความสำเร็จชาวราศีมังกรมีความเป็นมืออาชีพพร้อมทั้งสามารถรักษาคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้ชาวราศีมังกรเป็นนักปฏิบัตินะครับและเป็นจักรราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความจริงจังมากที่สุดเป็นราศีที่รักอิสระซึ่งสามารถสร้างความก้าวหน้าได้ทั้งระดับบุคคลและในระดับธุรกิจนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับในวันนี้เราจะมาเช็คดวงนะครับแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2566 นี้นะครับดาวศุกร์ถือได้ว่าเป็นดาวอีกหนึ่งดวงนะครับที่ใช้เวลาโคจรนะครับไปอยู่ในแต่ละราศีนี้ประมาณ 30 วันดาวศุกร์นี้จะสามารถโคจรถอยหลังเดินหน้าหรือเดินหน้าเร็วเหมือนดาวพุธนะครับ ดาวศุกร์นี้ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของความรักเงินทองนะครับเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 เมษายนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับ เป็นการโคจรกลับบ้านของตัวเองนะครับจึงได้ตำแหน่งเกษตรพอดีนะครับอันหมายถึงความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์โดยทั่วไปน่าจะส่งผลให้หลายๆราศีนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักและในเรื่องของเงินทองนะครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับแนวโน้มดวงของพวกท่านนะครับหลังจากที่ดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายนี้ชาวมังกรถือได้ว่า เป็นราศีหนึ่งที่เกณฑ์ดวงชะตาจะดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากช่วงนี้งานจะเยอะนะครับมีโครงการใหม่ๆเข้ามาจะมีสิ่งใหม่ๆให้เข้ามาได้ทำได้ท้าทายความสามารถของชาวราศีมังกรนะครับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน จะมีส่วนมากเข้ามาจะเป็นที่เรื่องที่ดีๆนะครับยังไงขอให้ชาวมังกรเตรียมตัวนะครับรับมือกับงานโปรเจกต์ชิ้นใหญ่ที่จะเข้ามานะครับงานดีเงินดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงิน ถือได้ว่าชาวมังกรนะครับจะมีโอกาสมีเกณฑ์นะครับได้โชคได้ลาภก้อนโตเลยนะครับช่วงนี้ และสำหรับชาวมังกรท่านใดนะหากเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมนะครับสวดมนต์ทำบุญอยู่เป็นในๆนะครับหรือชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานนะครับช่วงนี้นะครับบุญกุศลที่ท่านได้เคยทำนะครับจะกลับมาหนุนนำให้ดวงการเงินของท่านพุ่งแบบฉุดไม่อยู่นะครับอยู่ดีๆจะได้รับโอกาสจะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบไม่คิดว่าจะได้มาก่อนนะครับอันนี้คือผลบุญเขาเรียกว่าบุญเก่าของชาวมังกรนะครับที่ได้กระทำที่ได้ทำสะสมมา ถึงตอนนี้เหมือนดอกผลกำลังจะส่งให้ท่านนะครับขอแสดงความยินดีกับชาวมังกรนะครับจะยิ้มได้สักที ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคนมังกรสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับมีแฟนหรืออยู่ร่วมกัน ความสัมพันธ์ของพวกท่านนะเหมือนมันจะ ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นไม่มีอะไรที่หวือหวานะครับเหมือนมันเกิดเป็นความเคยชินนะครับวิธีแก้คือควรจะ ไป หาแหล่งที่ที่ทั้งสองคนนะครับชอบหรือไปเจอที่ไหนที่แบบสถานที่ที่พบรักกันครั้งแรกนะครับหาโอกาสไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันกลับมาหวานกลับมามีความสุขคึกคืนอีกครั้งนะครับและชาวมังกร สำหรับท่านที่โสดนะครับก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจในการทำงานนะครับหาเงินต่อไปอย่าเพิ่งคิดในเรื่องของความรักนะครับมันยังไม่ใช่โอกาสของคนโสดนะครับช่วงนี้ขอให้ทำงานงานงานเอาเงินเยอะๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวความรักที่ดีจะตามมาเองนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับดวงของชาวราศีมังกรหลังจากดาวศุกร์ย้ายนะครับเอาละครับชาวมังกรหากท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนี้รู้สึกว่ามันดีมีประโยชน์กับตัวเองนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆนะครับราศีอื่นๆจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีมีกำลังใจนั่นแหละแรงบุญมันก็จะเกิดต่อๆกันนะครับขอให้ชาวมังกรทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ